บรรพชาสามเณรทั่วไทย ที่เข้ามามีบุญทุกคน
ขอเชิญนำบุตรหลานของท่าน สมัครบรรพชาสามเณร สี่สิบ รูป อุปสมบท สิบ รูป ภาคฤดูร้อน รุ่นที่ สิบสาม ระหว่างวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดปรือวนาราม ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี สมัครด่วนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น บวชฟรี กำหนดการวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำบุตรหลานเข้ามอบตัวอยู่วัดเพื่อฝึกท่องคำขอบวช วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา โกนผมนาค เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีมอบผ้าไตรจีวร เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที พิธีบรรพชา อุปสมบท และวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีลาสิกขา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ แปด หรือใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชสมณเณร รูปละ สองพัน บาท บวชพระรูปละ ห้าพัน บาท เจ้าภาพเฉพาะจีวร หนึ่งพันห้าร้อย บาท บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือตามกำลังทรัพย์และศรัทธา ตลอดถึงอาหารและน้ำปานะแต่ละวัน ได้เลขที่บัญชี ธนาคารกรุงไทย สี่ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม แปด พระครูวินัยทรมงคล ปภัสโร เจ้าอาวาสวัดปรือวนาราม
บุญนั้นสำเร็จที่ใจ มุ่งหน้าสู่ไว้สร้างบารมี บุญบวชสามเณรครั้งนี้เขามีไว้ให้เราลูกผู้ชายไทยแลนด์ บวชทั่ว